ครับสวัสดีนะครับสวัสดี นะครับ คลิปนี้เรามาชมว่านจูงนางกันนะครับ อันนี้เป็นว่านจูงนางใบด่างนะครับ พาเพื่อนๆมาชมนะครับเผื่อว่าท่านใดสนใจนะครับ ในเรื่องของว่านหรือไม้มงคล นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือที่นี่เราปลูกว่านหลายชนิดหลายอย่างนะครับเป็นว่านมงคล ต่างๆนะครับที่เราปลูกเอาไว้เนาะ ซึ่งส่วนหนึ่งก็ปลูกไว้ ใช้งาน นะครับ ทางด้าน ว่านยานะครับหรือในการทำพิธีมงคลนะครับ ในหลากหลายอย่างนะครับ ส่วนคลิปนี้ผมพามาชม ว่านจูงนาง นะครับว่านจูงนางนี้เป็นว่านจูงนางป่านะครับ เราได้มาจากป่านะครับจาก ขอบชายป่านะครับที่อยู่ในสวนยางเนาะ ไปกรีดยางเจอ แล้วก็เลยเก็บสายพันธุ์เอามาปลูกไว้นะครับ ยังมีไม่เยอะนะครับเพิ่งจะเพาะพันธุ์นะครับแต่ก็ แบ่งปันกันมาชมนะครับ พอได้แบ่งปันกันชมนะครับ สำหรับท่านใดที่จะปลูกนะครับหลายๆท่านอาจจะถามถึงสรรพคุณว่าว่านจูงนางนี้มีสรรพคุณทางด้านใด นะครับตามความเชื่อของเราก็คือ คำว่าจูงนางนะครับ ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเสน่ห์เมตตามหานิยม นะครับ ทางด้านเมตตามหานิยมทางด้านโชคลาภนะครับ ทางการงานหรือเงินทอง เกี่ยวกับทางด้านสายนี้นะครับตรงนี้นะครับ ก็ ส่วนมากนะครับคนที่จะปลูกให้ผมแนะนำโดยตรงให้ตรงสายทางนิดหนึ่งก็คืออย่างร้านค้านะครับ ค้าขาย ไม่ว่าจะค้าขายเกี่ยวอะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการคนเยอะๆ เข้ามาในร้านนะครับต้องการมวลชนเยอะๆนะครับเข้ามาใน บ้านในร้านของเรา หรือสถานที่ที่เราทำการค้าอยู่นะครับคล้ายๆกับนางกวักนะครับแต่นี่เป็นว่านจูงนางนะครับ จะสื่อถึงว่าจูงผู้จูงคนเข้ามานะครับจูงนางจูงลูกจูงหลานนะครับ ก็คือ ทำให้ทุจริต การค้านะครับธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย นะครับมีผู้คนเห็นกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ไปมาหาสู่กันเนาะ เพราะนั้นก็ สรรพคุณทางด้านนี้ส่วนดอกนะครับ ดอกเราก็จะไปใส่ในน้ำมันจันทร์ นะครับหรือไปเข้าพิธีปลุกเสกทำด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม นะครับ ส่วนหัวเนี่ยเอาไปใช้ว่านนะครับทำสีผึ้งนะครับ ก็ได้หลากหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบ เป็นหัวเป็นดอกนะครับ พุทธคุณนะครับ ตามความเชื่อนะครับ ถ้าใครปลูกแล้วออกดอก จะมีโชคมีลาภนะครับ จะถูกหวยนะครับ รวยเบอร์ตามความเชื่อตรงนี้นะครับ เป็นความเชื่อนะครับ แต่ถามว่าเท่าที่ผมปลูกมานะครับ ก็คือมีออกดอกอยู่ครั้งหนึ่ง นะครับ ก็คือเป็นฤดูกาลช่วงเดือนเมษานะครับ ที่ออกดอกเนาะ ก็คือจะออกเป็นช่วงๆออกเป็นฤดูนะครับ ไม่ได้ออกดอกตลอดนะครับ เท่าที่ผมปลูกมานะครับ จะออกอยู่ช่วงเดือนเมษา ช่วงนั้นก็พอได้โชคได้ลาภกับเขามั่งนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของความเชื่อจะเป็นช่วงจังหวะเวลาหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ แต่นี่คือความเชื่อของเรา <coughs> ทานอภัยครับ ก็ในเมื่อเราเชื่อตรงนี้เราปลูกตรงนี้เราดูแลตรงนี้นะครับ เกิดเป็นตรงจุดนี้ขึ้นมาก็เลยกลายเป็นหนึ่งของความเชื่อนะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่ ไม่เคยเห็นนะครับ ก็มาชมกันมาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามคลิปเอาไว้นะครับ ให้ดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับอันนี้เป็นจูงนางป่านะครับ จูงนางใบด่าง นะครับ ไม่มีดอกนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ช่วงที่เขาจะออกดอกเนาะ ช่วงจังหวะที่ออกดอก เดี๋ยวผมจะได้ทำคลิปให้ท่านได้ชมกันอีกครั้งหนึ่ง ช่วงนี้ไม่มีดอกนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเข้ามาชมแล้วกดถูกอกถูกใจกดติดตามช่องเอาไว้นะครับ มีคลิปดีๆมาลง จะได้ไม่พลาดการรับชมนะครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ